Alexa, play Christmas song for kids everywhere.
The playlist Christmas Lullabies on Amazon Music.
He was made of snow, but children know how he came to life one day. There must have been some magic in that old silk hat they found. For when they placed it on his head, he began to dance around. Oh, Frosty the Snowman.
เดี๋ยวรออาหารเช้ากันเนาะค่ะเพื่อนรออาหารเช้ากินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวสุจะพาเพื่อนไปเปิดของขวัญคริสต์มาสกันเด้อค่ะ
Cheers, happy Christmas.
Cheers. Happy Christmas. กิน breakfast เสร็จแล้วค่ะ ที่นี่ก็จะมาเปิดของขวัญกันเด้อค่ะเพื่อนเดี๋ยวซูกับแฟนจะไปเลือกก่อนว่าอันใดเป็นของซูอันใดของเป็นของแฟนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ
Oh. Look. You've got your slipper.
Right.
Oh. Oh, happy Christmas.
Oh, happy Christmas, everyone.
Let me see your shoes.
This is card for Susie. This is card for Tony.
Thank you.
That is from Susie. Susie. <laughs> Tony.
Oh, what can it be?
Tony.
What's that?
Susie.
From?
Tony.
All right.
โอ้ my god คือได้หลายแท้
To Tony. And to Tony from Susie.
That is
That's
มีเป็นพี่เดวอันนี้คับเป็น
four.
เลือกเซตเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนนี่คือของสุเด้อค่ะ อันนี้คือของแฟนสุเดี๋ยวกล่องนี้จะเป็นกล่องร่วมค่ะ ที่น้องเพิ่นส่งมาให้เดี๋ยว มาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะมาค่ะเพื่อนเดี๋ยวจะพามาเปิดกล่องของขวัญกันเนาะค่ะเนาะก็เปิดกันหม่องนี้เลยค่ะ ง่ายๆดี เดี๋ยวซูจะเปิดของซูก่อนเนาะอันนี้ซูบ่บอกเด้อค่ะว่าได้จากไผแต่ว่ากะสิเปิดให้เบิ่งเลย มันเร็วดี You want to open you?
You go first.
Oh. You not get the knife. <laughs> เพื่อนๆนี่ค่ะอ่าเป็นเดรสค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นบ่เป็นเดรสสวยมากเลยค่ะเพื่อนเห็นบ่สีเขียวค่ะ เขาบอกว่าสีเขียวเป็นสีของสีแห่งความรวยค่ะเพื่อนนี่น่าจะเป็นจากแฟนสูเนาะค่ะเนาะโอ้ <laughs> ตอนนี้ได้ถุงเท้าค่ะเพื่อน
Socks.
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งสิ่งต่อไปค่ะโอ้อิหยังล่ะนี่โอ้ยเป็นน้ำหอมค่ะเพื่อนน้ำหอมเรดจีนเนาะค่ะเนาะเนี่ยโอ้เพิ่นจะส่งเพิ่น
To Tony from Susie. Nice.
เสื้อคันเพื่อนเบิ่งสวยดีแป้งสุไรเสื้อเนาะเบิ่งดูใส่กล่องเพื่อน <laughs> โอ้อิหยังล่ะนี่อ๋อเพื่อนเบิ่งใส่กล่องแหม <laughs> เบิ่งข้างในคืออีหยังแล้วเอาใส่กล่องไออาหารค่ะเพื่อน Really? เพื่อนๆเบิ้งสุได้ครีมชาแนลอีกค่ะเพื่อนๆนี่ แต่ว่าเอาใส่กล่องอาหารเฉย
To Tony from Mum and Dad.
อืม What you got? โอ้
Oh.
<laughs> พ่อกับแม่อ่าให้เป็นของขวัญโทนี่ค่ะเพื่อนเบื้องน่ารักมากๆเลย <laughs> ว้าว สวยดีค่ะเพื่อน โอ้ เป็นของขวัญที่เปิดยากมากค่ะเพื่อนเบิ้ง <laughs> เอ้ยอิหยังล่ะนี่ โอ้ เพื่อนเพื่อน เป็นเสื้อผ้าอีกแล้ว อ๋อเป็นเสื้อค่ะเพื่อนนี่ เป็นเสื้อ กับกางเกงเนาะค่ะเพื่อนเบิ้ง เป็นเสื้อกับกางเกงที่แมทชิ่งกันค่ะ เอาไว้ใส่สบายๆอยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะหรือว่าใส่ออกข้างนอกค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ จะได้อุ่นๆเนาะค่ะเนาะช่วงนี้หนาวแล้ว เบิ้ง
Oh, another jumper.
เออโทนี่ก็ได้ jumper อีกค่ะเพื่อนนี่ได้เสื้ออีกตัวหนึ่ง เออได้เสื้อหลายช่วงนี้นะหนาวเนาะเพื่อนของขวัญส่วนมากก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าที่อุ่นๆนะคะ อู้หนักมาก <laughs> อู้เป็นเพื่อน เย้เบิ้ง เป็นหนังสือเกี่ยวกับหาเห็ดค่ะเพื่อนเบิ้งพุ่นน่ะ ได้เล่มใหม่อีกแล้วแล้วเสื้อให้ซูตะกี้เนาะอันนี้เหมือนเล่มจะหนาจะเยอะมากๆเลยเพื่อน อู้เบิ้ง เนี่ย ดีแบบดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คือดีกว่าเล่มเก่าอีกอะ มีเยอะมากๆเลย เดี๋ยวซูจะให้เบิ่งเนาะ เบิ่งค่ะ อุ้ยเลิศมากถูกใจค่ะเพื่อนเล่มนี้เบิ่ง thank you เบิ่งดูเพื่อนซูสอบหาเห็ดแล้วให้
Oh. Speaker.
ว้าว that from you?
From Dad.
อ๋อ
Mum and Dad.
อันนี้ของโทนี่ได้ speaker ค่ะเพื่อนเห็นบ่ของเรา พ่อกับแม่ให้ค่ะ อันนี้ เดี๋ยวเปิดอันใหญ่ดีกว่า <laughs> ซูสอบเปิดอันใหญ่ค่ะ อยากรู้ สิ่งนี้หน่อยจะมาเปิดที่หลัง <laughs> เกี่ยวกับเห็ดอีกแล้วค่ะ mushroom grow สันว่า อ่าอีหยังอ่ะ mushroom grow kit golden oyster เป็นสุสุเคยเฮ็ดอ่าอีหยังอ่ะเห็ดที่ว่าพ่อเฮ็ดเองอะแล้วมันระเบิดเนาะเราก็เลยซื้อซื้อไอ้เห็ดมาให้ซูพ่อเองอยู่บ้านกัน <laughs> โอ้ยนายเด้มาที่นี่เพื่อนเบิ่ง <laughs> มันเป็นถุงยิงสีเนาะ
And that one. That's that's the, the straw.
What we what we can do, we have everything to do to show how to do or
It shows you how to do. So you got this, right?
อืม
And then when you're ready to use it, you scan and then they send spawn.
อ๋อ
So it's fresh.
นี่คันเพื่อน ถ้าเกิดว่าสุสิสิสิเพาะเลยเนาะสุกับสแกนตัวนี้ แล้วเขาก็จะส่งเห็ดเสื้อเห็ดมาให้สุสุกะเพาะได้เลยค่ะเพื่อนนี่ Thank you. <laughs> What's mushroom inside, you know เนาะ
Oyster.
อ๋อ oyster เป็นเห็ด
Golden oyster.
เห็ดอีหยังอ่ะ เห็ดนางฟ้าค่ะเพื่อนเห็ดนางฟ้า oyster แม่นบ่บุเว้าถูกบ่บุโอ้ <laughs> เดี๋ยวใส่กล่องเพื่อนไว้ก่อนค่ะเพื่อน เพราะว่าอันนี้มัน มันต้องอยู่ในกล่องเนาะค่ะ ถูกใจค่ะ ได้หนังสือแล้วก็ได้เห็ดมาเพาะอยู่บ้านเฮ้ยสิ่งต่อไปแล้วค่ะ
From Mum and Dad. Oh, look.
โอ้ the same เบิ่งเพื่อนเพื่อนสุสอบกินอันนี้เนาะค่ะสุก็ได้อันนี้
That's what they want when they come down.
อันนั้น สุก็ซื้อมาค่ะเพื่อนสุก็ซื้อมาให้โทนี่แต่ว่าลืมห่อบ่เป็นหยังก็ยกให้เล่าเลยนี่นี่ค่ะเอานี่ค่ะเพื่อนสุซื้อมาแต่ลืมห่อ That for you.
Thank you.
<laughs> For your cake. <laughs> อุ้ยอู้ another the same one.
Same one.
อันนี้ก็คือเมาส์นะคะเพื่อนอ่าเป็นไอสำหรับใส่ในคอมพิวเตอร์เนาะอันไอใส่ในโน้ตบุ๊กค่ะเพื่อนนี่ โอ้
Fifty from Mum and Dad.
โทนี่เราได้เงินค่ะห้าสิบปอนด์ เป็นเงินสกอตแลนด์นะคะเนาะ อู้อะไรเนี่ย ได้แป้งของบ๊อบบ๊อบบี้บาวค่ะเพื่อนนี่ เนาะนี่ค่ะ เพื่อน
Calendar.
อ๋อ calendar ของตัวนี้ได้อันนึงสู้ก็ได้อันนึงค่ะนี่ สำหรับของซูเนาะค่ะเนาะสิกินไหวบ่ล่ะนี่สิบ่อ้วนซะก่อนบ่ เปิดดูของในคืออหยัง ว้าว นี่ใหญ่เบิ่งเลย What is it gin เพื่อนๆเบิ่ง อ๋อสุสอบดื่มค่ะเพื่อนเบิ่งสุได้จากพ่อกับแม่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งโทนี่เราได้อีหยัง โอ้ยซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้ว อันนี้ของโทนี่ค่ะ จากพ่อกับแม่ What is it
Champagne.
โทนี่ได้แชมเปญค่ะเพื่อน อันนี้คืออะไร อ้าวได้ครีมอีกแล้วค่ะเพื่อนนี่ ได้ครีมของยูซาลีนเนาะค่ะเพื่อนเป็นครีมสำหรับอ่าอีหยังอ่ะ สำหรับหน้า อายุเริ่มหลายแล้ว <laughs> ตีนกาเริ่มขึ้นเราก็เลยซื้อครีมให้ค่ะเพื่อนได้ครีมสองอันแล้วได้นี่นะคืออีหยังอีก ชิ้นน้อยๆโอ้ ได้แป้งค่ะแป้ง powder ของบานาน่าเนาะค่ะเพื่อนนี่ นี่ ขอบคุณค่ะ โทษนี่ได้ร่มค่ะค่ะเพื่อนนี่ พอก็แม่ซื้อร่ม
Umbrella.
ร่มให้ไหม umbrella ค่ะเพื่อน แม่ก็ซื้อให้อีหยังอะไรนี่ ไว้สิ
Scarf.
อ๋อ แนวทำน้ำหอมสำหรับไว้ในรถค่ะเพื่อน อันนี้ก็จากพ่อกับแม่ค่ะเพื่อนนี่อยู่ในถุงนี่มีหลายสิ่งเลยค่ะนี่เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ได้เป็นครีมรองพื้นนี่แล้วค่ะเพื่อนนี่ได้เป็นครีมรองพื้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปีที่แล้วก็ได้ปีนี้ก็ได้เป็นครีมรองพื้นค่ะเพื่อนเป็นครีมรองพื้นเอ้ยบ่แม่นเป็นครีมกันแดดค่ะ ฮันเล็กพัดเลยอันนี้ที่ซูใส่อยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นครีมอีกละค่ะเพื่อน สำหรับฮอยจุดด่างของน้องชายเนาะ น้องชายเพิ่นให้ว่ามันคืออีหยังเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งกัน เนาะ
Bell and crisps.
อ่า น้องชายเขาก็น้องสะใภ้ อู้เด็กกองงามเว้ย ข้างในมีหยังแน่
Biscuits.
เป็นขนมเป็นพวกขนมอีหยังที่เกี่ยวกับคริสต์มาสอะค่ะเพื่อน
Strawberry jam.
มีสตรอเบอรี่แจมสองกระปุกเนาะ คาราเมล อันนี้ก็เป็นคาราเมลค่ะเพื่อน
Crisps.
แล้วก็มี snack เนาะค่ะ
Tea.
แล้วก็มีอ่าที่ค่ะเพื่อน
Wine.
แล้วก็ ไวน์แดงไวน์ขาวค่ะเพื่อน มีอีกวะนี่ แล้วก็มีไวน์ขาวอีกขวดนึงค่ะเพื่อนนี่ คือครบสุดเลยค่ะ
Oh.
แบบให้ทั้งเอาไว้ถ้ากินเนาะในครอบครัวช่วงคริสต์มาสเลย เดี๋ยวซูก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซูด้วยด้วยค่ะ แล้วก็ อ่าให้เพื่อนๆมีความสุขในช่วงคริสต์มาสทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
Cat.
Merry Christmas everyone.
Merry Christmas.
Bye bye.